ลึกลงไปในใจนี้มีเพชรอยู่ลองเปิดดูจะรู้ว่าล้ำค่าแท้ยังสว่างกระจ่างใสไม่เปลี่ยนแปรเป็นเพชรแท้แต่ไรมาค่ามิปาน ทุกคนมีของดีอยู่ควรรู้ไว้อย่าใส่ใจของไม่จริงโยนทิ้งบ้างจิตสงบจะพบแน่แค่ปล่อยวางเพชรสว่างกลางจิตใจช่างใสเย็น ทุกท่านอันบทนี้บทที่3มีใจความตามต่อเนื่องจากเรื่องเก่ายังคงเน้นให้เห็นจิตชีวิตเรารู้รากเหง้าเข้าถึงฟ้ามัคคาเดิม บทสองนั้นให้ท่านใช้ในหลักห้าเพื่อนำพาฝ่าวิกฤตจิตลุ่มหลงในบทนี้ชี้ประเด็นเห็นทางตรงจะเจาะจงตรงชีวิตเห็นจิตเดิม เคยกล่าวไว้ในบทหนึ่งถึงรากเหง้าเผ่าพงเราแต่เก่าหรือคือชั้นฟ้าแรกกำเนิดเกิดมาไซไร้มารยาจิตชั่วช้าตัณหาใดก็ไม่มี อีกนิสัยใจคอนี้ดีงามนักเพราะมีหลักมรรคาฟ้าทั้งห้าอย่างประคองไว้ให้จิตตรงไม่หลงทางจะสรรสร้างทางสิ่งใดไม่ผิดธรรม เราสุขสันต์บนชั้นฟ้ามาเป็นนิจใช้ชีวิตด้วยจิตเดิมมิเสริมแต่งทุกเวลาห้าอย่างล้ำคอยสำแดงไม่เสแสร้งเคลือบแฝงใดไร้มารยา เปรียบทารกที่งกเงินเพลินวิ่งเล่นทั้งเช้าเย็นเป็นสุขใจหาใดเท่าไม่หลงโลภละโมบใดจิตใสเบาเด็กน้อยเล่าจิตเจ้าใสไร้ใดปน กายจริงเรานั้นเบาบางคล้ายว่างเปล่าร้อนอบอ้าวหนาวเย็นไซไม่ส่งผลอยากสิ่งใดใช้เพียงจิตนิมิตดลภายนอกตนไร้ผลลบกระทบเรา ไร้สิ่งเร้ามาเย้ายั่วพัวพันจิตไม่หลงทิศจิตเป็นกลางโปร่งว่างใสเมื่อจิตว่างห้าอย่างส่องผ่องประภัยงามสวัยไปทั้งฟ้าหน้าพิรม แต่โลกนี้ที่เราท่านนั้นอาศัยต่างออกไปไม่ได้เป็นเช่นชั้นฟ้าทุกสิ่งอย่างต่างหมุนเวียนเปลี่ยนไปมาในไม่ช้าเกิดมาได้ต้องตายลง ตะวันเดือนเคลื่อนกำเนิดเกิดแดดฝนหนาวร้อนปนละคนอยู่มิรู้หายก่อกำเนิดเกิดสิ่งสรรอันมากมายล้วนอยู่ใต้กฎตายตัวนี้ทั่วกัน ตามบัญชามาสรรสร้างโลกกว้างนี้ให้ทุกที่ดูดีงามตามเหมาะสมช่วยกันจัดพัฒนาให้น่าชมอย่าเลิกล้มให้สมดังแม่ตั้งใจ แต่โลกนี้มีกฎยืนฝืนไม่ได้ต้องเกิดตายสลายคืนเป็นพื้นฐานจำต้องอิงสิงกายเนื้อเพื่อทำงานตามพื้นฐานไม่ต้านกฎกำหนดมา กายจริงไซไร้การตายสลายดับไม่สอดรับกับกฎใดในโลกนี้ใช้กายเนื้อเพื่อตามบทกฎที่มีกายเนื้อนี้มีเกิดดับรับกฎเกณฑ์ กายเนื้อนี้ที่เราท่านนั้นอาศัยจำต้องใช้ปัจจัยสี่นี้หล่อเลี้ยงเราต้องหามาไว้ใช้ให้พอเพียงบำรุงเลี้ยงเพียงกายจริงพักพิงไป อยู่ฟ้ากว้างทุกอย่างไซไม่กระทบจิตสงบบวกลบใดไม่มีผลแต่เรารู้อยู่ทุกอย่างในร่างคนโลกสับสนส่งผลให้จิตไหวติง รุมประดังทั้งบวกลบกระทบเรานานวันเข้าจิตเราไหวไม่หยุดนิ่งโลกมายากลับว่าเห็นเป็นของจริงทั้งชายหญิงละทิ้งหนาจิตฟ้าเดิม แต่ยังดีมีสิ่งห้ามาช่วยรั้งในบางครั้งยับยั้งได้คลายความหลงแต่ไม่อาจสามารถฟื้นคืนจิตตรงโลภโกรธหลงยังคงติดในจิตใจ อีกบาปกรรมที่ทำนั้นมันส่งผลต้องทุกทนวนใช้กรรมที่ทำหนายิ่งไปเสริมเติมให้จิตผิดมรรคาจิตเดิมฟ้าเยียวยายากมากเวรกรรม จิตไม่ว่างเป็นกลางแท้ดังแต่เก่าถิ่นเคยเนาบ้านเก่าไซไม่อาจหวนขังนรกหมกเผาร่างร้องครางครวญจนครบถ้วนกระบวนกรรมที่ทำไป จนกว่าจิตที่ผิดหลงจะตรงนิ่งแยกเท็จจริงทิ้งสิ่งลวงปลดบ่วงได้จิตสว่างกระจ่างผ่องส่องประกายฟื้นคืนได้กายจริงตนพ้นว่ายเวียน ทุกสิ่งอย่างต่างดำเนินเดินตามบทภายใต้กฎกำหนดไว้ไม่เปลี่ยนผันสายลมคล้อยเมฆลอยเลื่อนเดือนตะวันเป็นเช่นนั้นมั่นคงมาชั่วตาปี มีเกิดตายสลายคืนเป็นพื้นฐานไม่อาจต้านหลักการนี้หลีกลี้ได้เมื่อกำเนิดเกิดมาแล้วไม่แคล้วตายสิ่งทั้งหลายอยู่ใต้กฎบทเดียวกัน ทุกสิ่งนั้นมันก็เป็นเช่นของมันไม่ผกผันวันปีผ่านนานแค่ไหนมีเพียงหนึ่งซึ่งผิดแผกแตกต่างไปคือจิตใจที่ไม่คงอยู่ตรงกลาง จิตต่างหากที่มากเรื่องเกิดเคืองขัดสารพัดตัดแต่งเสริมเพิ่มเติมต่อเมื่อสัมผัสจัดเพิ่มไปไม่รีรอทุกสิ่งหนอมันก็เป็นเช่นของมัน อย่าไปเสริมเติมแต่งให้จิตไหวสั่นทุกสิ่งนั้นมันล้วนเป็นอยู่เช่นนั้นจะยึดติดให้จิตไหวทำไมกันปล่อยให้มันเช่นนั้นไปอย่าไล่ตาม รับรู้ไว้แต่ไม่เสริมเพิ่มเติมแต่งมันแสดงตามแรงกดกำหนดไว้บอกกับจิตอย่าติดพันตามมันไปทั้งหมดไซให้มันเป็นเช่นของมัน สาเหตุใหญ่ที่ให้คนทุกข์ทนเศร้าเพราะว่าเราไม่เข้าใจโลกใบนี้รับรู้ใดจิตไหวสั่นในทันทีเพิ่มเติมสีตีไข่ปนจนวุ่นวาย ก่อกำเนิดเกิดมายามาบังจิตเพราะความคิดมันผิดทางไม่กลางได้เอามาใส่ในจิตตนจนมากมายผลสุดท้ายพ่ายมายาสร้างมาเอง กายต้องการอาหารแค่แต่พออิ่มใยต้องลิ้มชิมเลือดเนื้อเมื่อหิวเหล้าอยู่แห่งใดก็ไล่ล่าเข็นฆ่าเอาชีวิตเขาเรากินไซไร้เมตตา บ้านหลังใหญ่ก็ใช่ว่าจะน่าอยู่ถ้าไม่รู้ดูแลรักสมัครสมานหลังไม่ใหญ่เท่าใดหนอพอประมาณก็สุขสารหากบ้านนั้นรักกันจริง เตียงทองไซก็ใช่ว่าหลับตาง่ายจิตวุ่นวายสายไปมาหลับตาฝืนปล่อยวางได้สบายสุขทุกค่ำคืนแม้นอนพื้นคืนไหนก็สุขหนอเรา หากร้อนแดดที่แผดเผาเข้าร่มก่อน อนาทรร้อนรุ่มใจทำไมกัน แสงแดดไซให้กำเนิดเกิดสิ่งสรรเป็นเช่นนั้นของมันมาอย่าวุ่นวาย ฝนโปรยปลายพันไม้หนาได้อาศัย สัตว์น้อยใหญ่ได้ดื่มกินสิ้นกระหาย น้ำฝนนั้นมันเกื้อหนุนคุณมากมาย อย่ามองร้ายยึดหมายว่าน่ารำคาญ กายเนื้อนั้นมันอาศัยปัจจัยสี่ เกินกว่านี้มีมากไปทำไมหนา ทั้งชีวิตคิดแต่ได้ขวนขวายมา อย่าลืมว่าเวลาตายไม่ได้ไป พ่อแม่ลูกถึงผูกพันรักกันมาก จำต้องจากพรากกันแน่แค่วันไหน ส่งเสริมกันมันทำดีนี้เรื่อยไป ถ้อยอาศัยไม่ใช่รักหัวปักปั๊ม เรื่องร้ายดีมีปัจจัยทำให้เกิด อย่าเตลิดเปิดเปิงตามห้ามจิตไว้ เป็นแรงหนุนจากบุญกรรมที่ทำไป ทุกอย่างไซใช่บังเอิญ อย่าเพลินตาม โลกใบนี้มีสองด้านเป็นฐานอยู่ จำต้องรู้ดูให้เป็น เห็นทั้งสอง เห็นด้านหนึ่งพึงเข้าใจรู้ไตร่ตรอง มีด้านสองรองรับอยู่เป็นคู่กัน อย่าให้จิตติดด้านใดในด้านหนึ่ง ต้องคำนึงถึงด้านสองมองให้เห็น รู้ด้านเดียวไปเกี่ยวติดผิดประเด็น ภาพที่เห็นเป็นมายาหาใช่จริง หากรู้ซึ้งถึงหลักการด้านทั้งสอง มันประคองมองจิตไว้ไม่ซ้ายขวา จะเห็นจริงสิ่งทั้งหลายคลายมายา ภาพตรงหน้าที่ปรากฏจะงดงาม ต่างจริตกับจิตเราเหมาว่าผิด ถูกจริตกับจิตเราเหมาว่าใช่ หาเหตุผลทุกคนอ้างต่างกันไป แท้จริงไซไปตามบทกฎแห่งกรรม แต่ถ้าหากอยากแก้ไขสิ่งใดนั้น ให้ขยันหมั่นสร้างบุญเพื่อหนุนส่ง ใช้หลักห้ามาเสริมให้จิตใจตรง ไม่หายหลงถ้าคงไว้ใจด้านเดียว อยู่ตรงกลางอย่างเข้าใจไม่ยึดติด ใช้ชีวิตไม่ติดกรงหลงซ้ายขวา สิ่งประสบพบเจอนั้นฉันสร้างมา อย่าหลงว่าพบมานั้นมันบังเอิญ จิตเป็นกลางคือวางลงตรงขวาซ้าย ไม่ยึดหมายทั้งร้ายดีที่พบเห็น ทั้งถูกผิดจิตไม่ออกนอกประเด็น ให้มุ่งเน้นเห็นตรงกลางอย่างเข้าใจ ถ้าหากจิตไม่ติดพันมันก็ว่าง ทั้งสองอย่างไม่วางอิงพิงจิตไว้ ไม่ยึดติดจิตจะว่างแผ่กว้างไกล จะแค่ไหนก็ไปถึงจิตหนึ่งเดียว หากจิตว่างเป็นกลางได้จะคลายเศร้า เพราะจิตเราแต่เก่านั้นแสนหรรษา ด้วยจิตนั้นมันไม่หลงกรงมายา เร่งค้นคว้าหาให้เจอจิตเธอเดิม เพราะถูกขังเหนี่ยวรั้งไว้จึงไร้สุข มีแต่ทุกข์คุกในใจขังไว้หนอ นำจิตออกนอกกรงขังอย่ารั้งรอ ถึงบางอ้อขอแค่จิตไม่ติดพัน อย่ามองข้างมองกลางไว้ในทุกสิ่ง เมื่อจิตนิ่งภาพจริงแท้จะแลเห็น รู้กระจ่างตามอย่างนั้นที่มันเป็น สิ่งซ่อนเร้นเห็นกระจ่างอย่างกว้างไกล ปล่อยห้าอย่างนำทางไปไม่ยึดติด ใช้ชีวิตด้วยจิตเดิมไม่เสริมแต่ง หวังอย่างยิ่งทุกสิ่งนี้ที่แสดง ท่านจะแจ้งแสงปัญญาลาก่อนเอ่ย